สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากอยู่ในมือ เป็นรายงานผลประกอบการล่าสุดของ GE Vernova ค่ะ บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของโลกที่หลายคนจับตามอง เราจะมาคุยแคะแกะกาวกันให้ถึงแก่นเลยค่ะ ว่าข้อมูลทางการเงินล่าสุด ทั้งของไตรมาส 4 แล้วก็ภาพรวมทั้งปี 2025 เนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง
ใช่ครับ แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าข้อมูลชุดนี้ไม่ใช่แค่ตารางตัวเลขน่าเบื่อๆนะครับ แต่มันเหมือนบทหนังเลยที่เล่าเรื่องราวการเติบโต กลยุทธ์ แล้วก็ความท้าทายครั้งใหญ่ของบริษัทที่กำลังเดิมพันกับอนาคตพลังงานโลกเลยทีเดียว
ไหน และที่สำคัญที่สุด ภาพอนาคตที่เขาวาดเอาไว้อะมันจะสวยหรูเหมือนตัวเลขที่เห็นหรือเปล่า
ก่อนอื่นเลย ถ้าชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง Stocksboy ไปด้วยนะครับ เพราะนี่คือแรงใจสำคัญที่ทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ข้อมูลอัดแน่นแบบนี้ต่อไปครับ
ใช่ค่ะ และมันก็ยังช่วยให้เพื่อนๆ คนอื่นได้เห็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า เปิดมาที่ภาพรวมของปี 2025 ซึ่งจากที่ดิฉันอ่านผ่านๆมา ต้องบอกว่ามันเป็นปีที่ผลงานโดดเด่นมากจริง ๆ นะคะ ทั้งยอดสั่งซื้อที่แข็งแกร่ง รายได้ที่โตขึ้น แล้วที่ทึ่งมากคืออัตรากำไรที่ขยายตัวได้ดีมาก
ใช่ครับ ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนมาก แต่ถ้าจะให้ผมชี้จุดที่น่าสนใจที่สุดนะ ผมขอเลือกตัวเลขที่เรียกว่า กระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow ครับ ตัวเลขนี้มันเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเลยนะ ในปีเดียว
กระแสเงินสดอิสระ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไรทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
ได้เลยครับ ถ้าจะพูดแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือเงินสดจริง ๆ ที่บริษัทมีเหลือในกระเป๋าหลังจากจ่ายค่าใช้จ่ายลงทุนที่จำเป็นทั้งหมดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานใหม่ ซื้อเครื่องจักรเพิ่ม คือหักลบกลบหนี้ทุกอย่างแล้ว เหลือเงินสดจริง ๆ เท่าไหร่ ซึ่งการที่ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเป็น 3.7 พันล้านดอลลาร์ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าบริษัทไม่ได้แค่ทำรายได้ดี แต่มีสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงมากจริง ๆ ครับ เหมือนคนที่มีเงินเก็บในธนาคารเพิ่มขึ้นเยอะมากนั่นแหละครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพแบบนี้แล้วมันชัดเจนขึ้นเยอะเลย ในเอกสารมีประโยคหนึ่งที่ดิฉันชอบมาก เขาบอกว่า ปี 2025 ที่มีประสิทธิผล ช่วยวางตำแหน่งบริษัทสำหรับอนาคต มันสะท้อนสิ่งที่คุณเพิ่งอธิบายไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ประโยคนั้นคือบทสรุปที่ยอดเยี่ยมเลย เพราะมันบอกเราว่าบริษัทไม่ได้แค่มองความสำเร็จของปีนี้ แต่มองว่าความสำเร็จนี้เป็นเหมือนการเติมน้ำมันให้เต็มถัง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไกลในปี 2026 และปีต่อๆไป แต่มีอีกตัวเลขหนึ่งที่ผมว่ามันสำคัญยิ่งกว่ากระแสเงินสดอิสระอีกนะ
เดี๋ยวค่ะ ขอเบรกตรงนี้ก่อน มีตัวเลขที่สำคัญกว่าเงินสดในมือที่เพิ่มขึ้นเท่าตัวอีกเหรอคะ คืออะไรคะนั่น
ครับผม มันคือยอดสั่งซื้อคงค้างหรือ backlog ตัวเลขนี้พุ่งไปถึง 150.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห 150,000 ล้านเหรียญ ตัวเลขมันใหญ่จนดิฉันจินตนาการไม่ถูกเลยค่ะ มันหมายความว่ายังไงคะ
มันหมายถึงยอดสั่งซื้อที่ลูกค้าเซ็นสัญญาไปแล้ว แต่บริษัทยังไม่ได้ส่งมอบของหรือสร้างเสร็จ ซึ่งแปลว่านี่คือรายได้ในอนาคตที่การันตีแล้ว พูดง่ายๆคือมีงานอยู่ในมือ รอทำไปอีกหลายปีเลยครับ ถ้าเทียบกับรายได้ทั้งปีล่าสุดที่ประมาณ 38 พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันเกือบ 4 เท่าของรายได้ต่อปีเลยนะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ดี แต่มันเหมือนเป็นหลักประกันอนาคตที่แข็งโป๊กเลย มันลดความเสี่ยงในอนาคตไปได้มหาศาล
มาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่าไอ้ความสำเร็จมหาศาลเนี่ยมันมาจากส่วนไหนของบริษัทกันแน่ ภาพรวมดูดีมาก แต่ดิฉันอยากรู้ว่าถ้ามองแยกเป็นรายธุรกิจล่ะคะ มันเป็นยังไงบ้าง
คำถามดีมากครับ เพราะเรื่องราวมันจะยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก เมื่อเรามองลึกลงไปใน 3 ธุรกิจหลักของเขา เราอาจจะลองนึกภาพตามแบบนี้ก็ได้ครับว่า GE Vernova เหมือนครอบครัวที่มีลูก 3 คน แต่ละคนก็มี character และก็ผลงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
น่าสนใจค่ะ เล่ามาเลยค่ะ ใครเป็นใครกันบ้าง
ลูกคนโตสุดคือธุรกิจพลังงานหรือ Power นี่คือพี่ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จมั่นคง เป็นเสาหลักของบ้านเลยครับ ในไตรมาสสุดท้ายของปี ยอดสั่งซื้อของพี่ใหญ่คนนี้โตขึ้นถึง 77%ซึ่งเป็นตัวเลขที่แบบว่าบ้าคลั่งมาก แรงขับเคลื่อนสำคัญก็มาจากกังหันก๊าซครับ แค่ไตรมาสเดียวได้ออเดอร์กังหันก๊าซสำหรับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ไป 41 เครื่อง แล้วก็กังหันขนาดเล็กอีก 18 เครื่อง
ตัวเลข 77%นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะว่าทำไมจู่ๆความต้องการกังหันก๊าซถึงพุ่งสูงขนาดนี้ ทั้งที่ทั่วโลกกำลังพูดถึงพลังงานสะอาดกันอยู่
นั่นคือ insight ที่สำคัญเลยครับ ตัวเลขนี้มันเป็นสัญญาณที่ดังมากจากตลาดเลยว่า ถึงแม้โลกจะมุ่งไปสู่พลังงานหมุนเวียนนะ แต่ประเทศเศรษฐกิจหลักๆ ทั่วโลก ยังไม่พร้อมที่จะทิ้งก๊าซธรรมชาติ พวกเขามองว่าก๊าซธรรมชาติคือเชื้อเพลิงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดในการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพราะมันเปิดปิดได้ตามต้องการ ไม่เหมือนลมหรือแดดที่มามาไปไป GE Vernova ก็คือคนที่กำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มหาศาล จากความต้องการในโลกแห่งความเป็นจริงตรงนี้ครับ สรุปคือ พี่ใหญ่คนนี้ยังคงเป็นเครื่องจักรทำเงินหลักทำรายได้เกือบ 20,000 ล้านดอลลาร์ และมีอัตรากำไรที่น่าประทับใจมากที่ 14.7%
ชัดเจนเลยค่ะ เป็นพี่ใหญ่ที่พึ่งพาได้จริง ๆ แล้วลูกคนถัดมาล่ะคะ
ลูกคนกลางคือธุรกิจไฟฟ้าหรือ Electrification ครับ คนนี้เปรียบเสมือนน้องคนรองที่เพิ่งเรียนจบมา แต่กลับกลายเป็นเศรษฐีสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของบ้านเลยครับ รายได้ในไตรมาส 4 โตขึ้น 52%ยอดสั่งซื้อที่เข้ามาสูงกว่ารายได้ที่ทำได้ถึง 2.5 เท่า
2.5 เท่าอ่ะ หมายความว่าขายดีจนผลิตไม่ทันเลยหรือเปล่าคะ แล้วธุรกิจนี้เขาทำอะไรกันแน่
ถูกต้องเลยครับ อารมณ์นั้นเลย ธุรกิจนี้คือผู้ขายพลั่วกับเสียมในยุคตื่นทองของพลังงานสะอาดครับ คือการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานมันไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างไฟฟ้าสะอาดนะ แต่คุณต้องมีระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือกริดที่แข็งแกร่งพอจะขนส่งไฟฟ้าพวกนั้นไปให้ผู้คนได้ใช้ ธุรกิจนี้แหละครับที่ขายอุปกรณ์สำคัญทุกอย่าง ตั้งแต่สถานีไฟฟ้าย่อย สวิตช์เกียร์หม้อแปลงไฟฟ้าไปจนถึงซอฟต์แวร์ควบคุมระบบ การที่ยอดสั่งซื้อถล่มทลายขนาดนี้ มันบอกเราว่าทั่วโลกกำลังเร่งอัปเกรดโครงข่ายไฟฟ้ากันครั้งใหญ่ และที่สำคัญคือธุรกิจนี้ไม่ได้แค่โต แต่ทำกำไรได้ดีขึ้นมาก อัตรากำไร EBITDA พุ่งจาก 9%ในปีก่อนหน้า มาเป็นเกือบ 15%ในปีนี้เลยครับ
ฟังดูแล้วเรามีพี่ใหญ่ที่มั่นคงกับน้องรองที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง งั้นมันก็ต้องมีลูกคนสุดท้องสินะคะ คาดว่าเรื่องราวคงจะแตกต่างออกไป
เดาได้แม่นเลยครับ ลูกคนสุดท้องคือธุรกิจพลังงานลมหรือวินดี้ คนนี้เปรียบเสมือนศิลปินในครอบครัวครับ มีศักยภาพสูง มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ในตอนนี้กำลังดิ้นรนอย่างหนัก และยังหาจุดยืนของตัวเองไม่เจอ ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนมากครับ รายได้ในไตรมาส 4 ลดลง 25%และทั้งปีก็ขาดทุน EBITDA ไปเกือบ 600 ล้านดอลลาร์
โอ้โห ขาดทุน 600 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่พี่ๆสองคนกำลังทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ มันเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจนี้คะ ทั้งๆที่พลังงานลมก็น่าจะเป็นอนาคตไม่ใช่หรอ
ปัญหาหลักๆ มาจาก 2 ส่วนครับ 1. คือโครงการพลังงานลมนอกชายฝั่ง หรือ offshore wind ที่มีสัญญาเก่าๆ ที่ทำไว้แล้วขาดทุน เพราะต้นทุนวัสดุและโลจิสติกพุ่งสูงขึ้นมาก 2. คือยอดขายกังหันลมบนบก หรือ onshore wind ก็ลดลงด้วย คือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของธุรกิจนี้จริง ๆ
คำถามที่ดิฉันอยากรู้มาก ๆ เลยก็คือ ในเมื่อพี่สองคนทำเงินได้มหาศาล แล้วน้องคนเล็กกำลังเผาเงินทิ้งแบบนี้ทำไมในฐานะบริษัทเขาถึงไม่ตัดใจจากธุรกิจนี้ไปเลยล่ะคะทำไมต้องแบกรับภาระขาดทุนนี้ไว้
นั่นเป็นคำถามเชิงกลยุทธ์ที่เฉียบคมมากครับ และคำตอบก็อยู่ในวิสัยทัศน์ระยะยาวของบริษัท GE Vernova รู้ดีว่าถ้ามองไปในอนาคตอีก 10 ถึง 20 ปีข้างหน้า พลังงานลมคือหนึ่งในคำตอบที่สำคัญที่สุดการของการลดคาร์บอน การถอนตัวตอนนี้ก็เหมือนกับการยอมแพ้ในสงครามระยะยาว เพื่อชัยชนะในสมรภูมิเล็กๆ วันนี้ ในเอกสารเขาใช้คำว่ากำลังดำเนินงานตามกลยุทธ์และปรับปรุงความสามารถในการทำกำไร ซึ่งเป็นภาษาธุรกิจที่แปลว่า เรารู้ว่ามีปัญหาเลือดไหลอยู่ และเรากำลังพยายามอุดรูรั่วอย่างเต็มที่ มันคือการเดิมพันกับอนาคตที่เจ็บปวดในระยะสั้น แต่จำเป็นสำหรับความยั่งยืนในระยะยาวครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพครอบครัวสามพี่น้องแบบนี้แล้ว มันทำให้เข้าใจสถานการณ์ของบริษัทได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย มีทั้งคนที่หาเงินเข้าบ้าน มีทั้งดาวรุ่ง และมีทั้งคนที่ต้องคอยประคับประคองกันไป ทีนี้มันก็ทำให้ดิฉันสงสัยต่อไปว่า ด้วยความไม่สมดุลภายในแบบนี้ เขาจะวางแผนอนาคตของทั้งบริษัทได้ยังไง มันน่าจะคาดการณ์ยากน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ มันท้าทายมาก แต่พวกเขาก็เพิ่งประกาศปรับเป้าหมายสำหรับปี 2026 ขึ้นด้วยนะ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่มั่นใจมาก เขาคาดว่ารายได้รวมจะโตไปอยู่ที่ 44 ถึง 45 พันล้านดอลลาร์ และกระแสเงินสดอิสระ หรือเงินสดในกระเป๋าที่ผมบอกตอนแรก จะเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 5.0 ถึง 5.5 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
แล้วเขาจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงคะ ในเมื่อธุรกิจวินยังน่าจะเป็นตัวถ่วงอยู่
เขามีแผนที่ชัดเจนครับ กลยุทธ์หลักอย่างแรกเลยคือการซื้อการเติบโต โดยการเข้าซื้อกิจการ Prolec GE ซึ่งเป็นผู้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้ารายใหญ่ ดีลนี้คาดว่าจะปิดได้ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2026 ซึ่งการซื้อกิจการครั้งนี้จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับน้องคนรองหรือธุรกิจ Electrification เข้ามาทันทีประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์ มันคือการเดิมพันซ้ำไปที่ธุรกิจดาวรุ่งของตัวเอง ให้โตเร็วขึ้นไปอีก
เป็นการเดินเกมที่ฉลาดมากเลยค่ะ คือเอาเงินจากพี่ใหญ่ที่แข็งแรงมาเสริมทัพให้น้องรองที่กำลังโตเร็ว แล้วเป้าหมายของแต่ละธุรกิจในปี 2026 เขาแจกแจงไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ชัดเจนมากครับพี่ใหญ่ Power คาดว่าจะยังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง รายได้โต 16-18%น้องรอง Electrification พอรวมกับ Prolec GE แล้ว รายได้จะพุ่งไปแตะระดับ 13.5-14.0 พันล้านดอลลาร์ ส่วนน้องเล็กวินคาดว่ารายได้จะยังลดลงอยู่ แต่ที่สำคัญคือจะขาดทุนน้อยลง เหลือประมาณ 400 ล้านดอลลาร์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแผนการฟื้นฟูเริ่มเห็นผลแล้ว
แล้วในระยะยาวกว่านั้นล่ะคะ เขามองไปไกลแค่ไหน
เขามองไปถึงปี 2028 เลยครับ และเป้าหมายก็ทะเยอทะยานมาก ตั้งเป้ารายได้ไว้ที่ 56 พันล้านดอลลาร์ และตั้งเป้าอัตรากำไร EBITDA ไว้สูงถึง 20%ซึ่งถ้าทำได้จริงนี่คือบริษัทพลังงานที่ทำกำไรได้สูงมากนะครับ แถมยังตั้งเป้าว่าจะสร้างกระแสเงินสดอิสระสะสม ในช่วง 4 ปี 2025 ถึง 2028 ให้ได้มากกว่า 24 พันล้านดอลลาร์
ฟังดูแล้วเป็นเป้าหมายที่ทะเยอทะยานจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะอัตรากำไร 20%ในขณะที่ธุรกิจหนึ่งยังขาดทุนอยู่ มันมีความเสี่ยงไหมคะว่า น้องเล็กอย่าง Wind Energy อาจจะฉุดรั้งทั้งบริษัทลงมาจนไปไม่ถึงฝันที่ตั้งไว้
มีความเสี่ยงแน่นอนครับ นั่นคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของฝ่ายบริหารเลย แต่กลยุทธ์ของพวกเขาก็คือการใช้ความแข็งแกร่งของพี่ใหญ่ Power และการเติบโตแบบก้าวกระโดดของน้องรอง Electrification มาเป็นกันชนและสร้างเวลาให้เพียงพอสำหรับน้องเล็ก Wind Energy ในการฟื้นตัวและกลับมายืนได้ด้วยตัวเอง มันคือการบริหารพอร์ตโฟลิโอที่น่าติดตามมากครับ
ค่ะ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่มันคือเรื่องของตัวเลขและกลยุทธ์ทางธุรกิจ แต่ดิฉันรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลัง ในเอกสารมีการพูดถึงการลงทุนในระบบอัตโนมัติ AI หรือแม้กระทั่งพลังงานนิวเคลียร์ด้วย เรื่องพวกนี้มันเข้ามาอยู่ในภาพใหญ่ของบริษัทได้ยังไงคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือการมองข้ามช็อตไปที่อนาคตของอุตสาหกรรมพลังงานเลย ถ้าเราอยากจะเข้าใจจิตวิญญาณของบริษัทจริง ๆ เราต้องไปดูสิ่งที่เรียกว่า กรอบการทำงานด้านความยั่งยืน หรือ Sustainability Framework ที่อยู่ในภาคผนวกของเอกสารครับ ตรงนั้นแหละครับที่ซ่อนคำตอบของทุกอย่างเอาไว้
กรอบการทำงานด้านความยั่งยืน ในนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
มันคือการประกาศภารกิจของบริษัทครับ เขาไม่ได้บอกแค่ว่าจะทำเงินเท่าไหร่ แต่บอกว่าจะทำไปเพื่ออะไร เป้าหมายหลักๆ ก็เช่น ลดการปล่อยคาร์บอน และช่วยให้คนทั่วโลกเข้าถึงไฟฟ้าได้มากขึ้น สร้างนวัตกรรมเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ใน Scope 3 ภายในปี 2550
เดี๋ยวค่ะ Scope 3 นี่คืออะไรเหรอคะ
อธิบายง่ายๆ แบบนี้ครับ Scope 1 กับ 2 คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการดำเนินงานของบริษัทเอง เช่นจากโรงงาน จากรถยนต์ของบริษัท พูดง่ายๆ คือทำความสะอาดบ้านของตัวเอง แต่ Scope 3 นี่คือเป้าหมายที่ใหญ่และท้าทายกว่ามาก มันคือการรับผิดชอบต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากผลิตภัณฑ์ที่ขายออกไป ตลอดอายุการใช้งานของมัน เช่น GE ขายกังหันก๊าซไป เขาก็ต้องช่วยคิดค้นเทคโนโลยีที่จะทำให้กังหันนั้นปล่อยคาร์บอนน้อยลงในอนาคตด้วย ซึ่งนี่คือการแสดงความรับผิดชอบต่อโลกในระดับที่สูงมาก
โห เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ แล้วกรอบการทำงานนี้มันเชื่อมโยงกับตัวเลขผลประกอบการที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นยังไงคะ
มันเชื่อมโยงกันโดยตรงแบบแยกไม่ออกเลยครับ กรอบการทำงานนี้แหละที่อธิบายทุกอย่าง การที่ธุรกิจ Electrification เติบโตระเบิดเถิดเทิง ก็เพราะว่าโลกกำลังต้องการโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ เพื่อรองรับพลังงานสะอาดตามเป้าหมายความยั่งยืน การที่ธุรกิจ Power ยังขายดี ก็เพราะโลกกำลังต้องการพลังงานที่มั่นคง ในช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่ความยั่งยืน และการที่บริษัทยอมขาดทุนกับธุรกิจ Wind ก็เพราะมันคือหัวใจหลักของกลยุทธ์ความยั่งยืนในระยะยาว กลยุทธ์ทางธุรกิจของเขาก็คือกลยุทธ์ด้านความยั่งยืนนั่นเองครับสองเรื่องนี้มันคือเรื่องเดียวกัน
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ พอจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ได้ว่า GE Vernova มีผลประกอบการที่แข็งแกร่งมากในปี 2025 เหมือนครอบครัวที่มีพี่ใหญ่ Power และน้องรอง Electrification เป็นดาวเด่นทำเงินเข้าบ้านอย่างมหาศาล
ในขณะที่น้องเล็ก Wind กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเผชิญความท้าทายและขาดทุน แต่บริษัทก็มีแผนการที่ชัดเจนในการประคับประคองและฟื้นฟู เพราะมองว่าเป็นส่วนสำคัญของอนาคตในระยะยาว
และที่สำคัญคือ บริษัทมีแผนการเติบโตที่ชัดเจน และทะเยอทะยานสำหรับอนาคต โดยใช้ทั้งการเติบโตจากธุรกิจเดิม การลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ ๆ และการเข้าซื้อกิจการเชิงกลยุทธ์ เพื่อวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นผู้นำในการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานของโลก โดยมีกรอบความยั่งยืนเป็นเข็มทิศนำทาง
ใช่ครับ ข้อมูลทั้งหมดชี้ไปในทิศทางเดียวกัน สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดหลังจากนี้ก็คือ การดำเนินงานตามแผนที่วางไว้โดยเฉพาะในธุรกิจวิน ว่าจะสามารถพลิกฟื้นกลับมาได้ตามที่คาดหวังไว้หรือไม่
มีประเด็นอะไรทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อไหมคะ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันมา
นี่ครับผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยภาพนี้ครับ ลองจินตนาการว่าผู้บริหารของ GE Vernova กำลังเดินไต่เชือกอยู่เส้นหนึ่ง มือข้างหนึ่งต้องคอยประคองผลกำไรในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากเทคโนโลยีเดิมอย่างพลังงานก๊าซที่โลกยังต้องพึ่งพา ในขณะที่มืออีกข้างหนึ่ง ก็ต้องคอยประคองการลงทุนเพื่ออนาคต อย่างพลังงานลม ซึ่งยังมีความท้าทายและไม่ทำกำไรในระยะสั้น การสร้างสมดุลบนเส้นเชือกเส้นนี้ การรักษาสมดุลระหว่างผลการดำเนินงานในวันนี้ กับความมุ่งมั่นเพื่อวันพรุ่งนี้ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด และเป็นบททดสอบที่น่าติดตามที่สุดสำหรับบริษัทนี้ และอุตสาหกรรมพลังงานทั้งโลกเลยครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดปุ่ม Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง หรือคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้เลยครับ การสนับสนุนของคุณมีความหมายกับช่องมากจริง ๆ รับรองได้ว่าทุกบาทที่คุณให้จะถูกนำไปพัฒนาคลิปและข้อมูลให้ดียิ่งขึ้นครับ